ออกส้นกลับมานี่ไม่ถึงครับ อาสกา อาสกาวางยาวขึ้นนะเอาละครับได้โอกาสครับว่าเข้าหรือไม่เข้าเข้าประตูครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวที่สุดยอดของฟรองก์อาเชียมปงจริงๆครับลูกนี้นี่ถึงบอลครองบอลถ้าครองบอลนานอาจจะโดนสกัดได้แต่เขาทำได้เยี่ยมมากนะครับเห็น ทาคุโตะฮายาชิออกมานี่เรียกว่าชิปนิ่มๆเลยครับข้ามศีรษะฮายาชิและเข้าประตูไปงดงามครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์
แทบจะเป็นโอกาสจะแจ้งครั้งเดียวนะครับของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็สามารถทำประตูได้เลยนะครับ โอ้ดูนะครับจังหวะนี้อัสกานักเตะใหม่ชาวอุซเบกิสถานเนี่ยหยอดไปตรงที่จุดนัดพบแล้วก็ทำเป็นแฟรงค์อาชิมปงนะครับที่ใช้หัวแต่งบอลจังหวะแรกแล้วก็กระดกบอลนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าเหนือชั้นมากครับ เข้าประตูไปอย่างสวยงามจริงๆ
คือจะยิงได้ก็คือต้องจังหวะนั้นจริงๆแล้วก็ด้วยเท้าซ้ายอย่างเนี้ยเลยนะครับนี่ครับเพราะว่าถ้าเกิด เก็บบอลลงอีกนี่อาจจะโดนบล็อกเลยต้องบอกว่าเยี่ยมครับสายตาไวด้วยนะครับคงเหลือ